สวัสดีครับ วันนี้แนะนำนะครับ กันชนหน้านะครับออฟโรด เรียกว่ากันชนหน้าทรง A แล้วกันนะครับ อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นระหว่างแบรนด์ Jungle นะครับตัวนี้ฮะ ลูกค้าเลือกใช้แบรนด์ Jungle ซึ่งมีความหนาถึง 3 มิลนะครับเหล็ก3หนา 3 มิลฉลุลาย Jungle แบบนี้ครับมีห่วงโอเมก้าพร้อมกับมีกันแข้งด้านล่างนะครับ สีแดงๆฮะลากยาวไปถึงโน่นเลยนะฮะแบบนี้ แถมมาให้ในชุดเลยนะฮะขาก็ออกแบบตรงรุ่นนะครับ นี่ฮะ ความหนาน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 25 โลฮะลองยกแล้วนะครับ หนามากครับออกแบบนี่ curve โค้ง รับเข้ารูปไปเลยนะครับแบบนี้ เปรียบเทียบให้เห็นอีกโรงงานนะครับผมขายทั้ง2ตัวของตั้มนะครับนี่ก็ของน้องตั้มนะครับจากราชบุรีนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็แตกต่างกันนะครับด้วยราคาด้วยนะครับอันนี้เป็น roll bar ทรง A เหมือนกันนะครับตอนแรกนะครับของค่ายตั้มเนี่ยเขาจะไม่มีตัวนี้นะครับ เขาจะมีเฉพาะท่อนนี้อย่างเดียวอันนี้นะให้เขาเชื่อมนะครับในส่วนนี้ขึ้นมานะครับให้เป็นแบบใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับ ดูนะฮะน้ำหนักของตัวนี้5โล5-6 โลเองนะครับไม่เยอะ นะฮะแต่ตัวนี้ขึ้นไปถึง 20 ถึง 25 โลเนื่องจากของเขาเป็นเหล็ก 3 มิลนะครับ อุปกรณ์ให้มาครบแบบนี้เลยนะครับรวมถึงแผ่นเพจตรงนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจของตั้มเหมือนกันเป็นเหล็กนะฮะด้านในพ่นสี ห่วงโอเมก้าของตั้มนี่ต้องซื้อแยกนะครับไม่ได้มีมาในชุด นะฮะแบบนี้ แตกต่างกันนะครับอันนี้เหล็กประมาณมิล2นะครับเหล็กไม่หนานะฮะ เอาไว้ใส่แบบ เขามีเรามีนะฮะแต่ถ้าใช้งานจริงผมก็แนะนำนะครับตัวแพงไปเลย ซึ่งตัวนี้ก็แตะหมื่นนะฮะตัวนี้หลักพันกลางๆนะครับสำหรับใครสนใจนะครับตัวไหนก็ตามนะครับลองสอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ ทาง inbox ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้น่าลาไปก่อนสวัสดีครับ